สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ตื่นมานึ่งข้าวประมาณตีห้านะเจ้าเนอะ กินกาแฟค่ะ กาแฟเหมือนเดิม ที่ไหนหนาวพ่องเจ้า เชียงรายเห็นเขาว่าอุณหภูมิจะลดอยู่นะ จะลดแบบว่า แปดเก้าองศาเป็นไปได้ก่อ ลดขนาดนั้นเนาะ อืม ตื่นเช้าเจ้า เพราะว่าคนจะไปทำงานก็เลยตื่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ ก็บ่เจ้าตัวใดแล้วตีห้า ตีห้าครึ่งก็พอดีแล้วนะ กินกาแฟค่ะ ขาดบ่ได้เลยตื่นมาต้องกิน ถ้าไม่กินปวดหัว คิดอะไรไม่ออกมึนตึ๊บ <laughs> สวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้ที่เชียงรายนะคะ ใครจะมาเที่ยวงานหนาวนี้ที่เชียงรายพ่องเจ้าตีเทิงเนี่ย ใครมาแอวแวะทักทายกันได้นะเจ้า ถ้าใครอยู่แถวนี้นะ อู้แมว ไป ได้ยินเสียงชัดเจนก่อคะ ว่าจะซื้อไมค์อยู่เพราะว่าเขาอู้ดังบ่ได้เนาะ เกรงใจข้างบ้านเขา แต่เขาก็ตื่นกันเยอะแล้วนะ นึ่งข้าวเจ้า เดี๋ยวนี้ หาเพื่อนคุย โอ้ย เรียบร้อย เดี๋ยวนึ่งข้าว เดี๋ยวพอเดี๋ยว นี่ ข้าว แมวก็ปอแมวเจ้า บ่าเดี่ยวนี้ แมวใผบ่ฮู้นะ มาอยู่นี่ ก็เลยเอาข้าวหื้อกิ๋น พอเอาข้าวหื้อกิ๋นแล้วบ่ไปไหนเลยนี่ บ่ฮู้ว่าท้องหรือเปล่า ถ้าท้องก็ว่าจะเอารกไว้นะ รกแมวนะ เขาว่าดีนะ ขนาดคนเป๋นหอบต้มกิ๋นยังหาย หายหอบ แต่บ่แต๊บ่ฮู้นะ พอนะเจ้า <coughs> โอ้โห ตอนเจ๊าสดชื่นแต๊ อากาศตอนเช้า โอ้ ตื่นเช้ามานึ่งข้าว อืม ค่ะ ตรงนี้สว่างนะคะเนี่ย โอเค พอแมวละ แมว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  แมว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  ถ่ายคลิปยาวยืนยันตัวตนนะคะทุกคนมาพบกับแม่น้ำหอมชาแนล ก็พยายามจะถ่ายลงทุกวันนะเจ้า เพื่อจะยืนยันตัวตนเนาะ ไลฟ์สดก็บ่ค่อยมีคนเข้ามาเลย เพราะว่าเราจะมาเห็นตรงดวงตาไม่เห็นเลย แล้วก็ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลย แต่พอเขาจบไลฟ์อะค่ะ จบไลฟ์เราถึงจะเห็นคอมเมนต์แล้วเห็นว่ามีคนเข้ามาดูเรานะคะ อันนี้ก็คือตื่นมาเดี๋ยวนึ่งข้าวแล้วก็เตรียมจะถ่ายคลิปถ่ายรูป อ่า ลงเพราะว่าอากาศตอนเช้ามันดีนะคะ เดี๋ยวยังไงก็มาทักทายกันใหม่นะเจ้าเนอะ บ๊ายบาย ขอตัวกินกาแฟก่อนนะ